สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ถึงวิธีการใส่พวก title นะครับและก็ Subtitle นะครับหรือตัวหนังสือหรือว่าข้อความนะครับบน file วิดีโอของเราเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันก่อนเลยนะครับว่า เวลาใส่แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับในตัวอย่างนี้นะครับผมจะเป็นการใส่แค่ตัวหนังสือนะครับโดยที่จะยังไม่ได้ใส่พวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับไปดูกันเลยครับ ก็นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับแค่คร่าวๆนะครับว่าเราจะนำตัวหนังสือมาใส่ยังไงนะครับผมแล้วก็เอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ของคลิปวิดีโอนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะครับตั้งแต่ขั้นตอนแรกก็คือการสร้างตัวหนังสือขึ้นมานะครับ ก่อนที่เราจะไปสร้างตัวหนังสือนะครับอยากจะสังเกตว่าแท็บวิดีโอนะครับผมใช้ถึง5แท็บนะครับก็คือ1 2 3 4 5นะครับโดยที่แท็บ1 2 3 4เนี่ย ผมได้ วิดีโอชุดนี้นะครับผมได้ สอนไว้แล้วนะครับในเรื่องของการย่อและก็การขยายนะครับไซส์ของวิดีโอต่างๆนะครับก็สามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับว่าทำยังไงถึงจะให้วิดีโอเนี่ยมันเป็นทั้งหมด4ช่องนะครับผม สำหรับการสร้างตัวหนังสือนะครับเรานะครับผมไปที่ New นะครับแล้วก็คลิกเลื่อนมาที่คำว่า Legacy Title นะครับผม หรือถ้าเกิดในอยู่ในเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยเราสามารถจะกด Ctrl T ได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างขึ้นมานะครับผมไม่ว่าจะขึ้นอะไรมาก็ตามเราก็กดโอเคไปก่อนนะครับ คราวนี้นะครับพอมันปรากฏขึ้นมาอย่างนี้นะครับเราสามารถที่จะสร้างตัวหนังสือได้เลยนะครับว่าเราจะใช้คำว่าอะไรก็ได้หรือว่าข้อความไหนก็ได้ โดยขั้นตอนแรกนะครับเราไปที่เครื่องมือ Type Tool นะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือ จากนั้นนะครับทำการจิ้มลงไปนะครับผมบนหน้าจอแล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นพิมพ์ได้เลยนะครับ อย่าง ผมจะบอกว่าสวัสดีครับ อันนี้สมมติว่าผมใช้คำง่ายๆก่อนละกันนะครับ ใช้คำว่าสวัสดีครับ จากนั้นนะครับผมตัวนี้นะครับมันจะคือตำแหน่งที่เสมือนจริงกับวิดีโอเลยนะครับผมก็คือเหมือนกับตำแหน่งในวิดีโอเลย เพราะนั้น ตำแหน่งข้อความถ้าเกิดเราเอาวางไว้ตรงนี้นะครับ เวลาที่เอาไปซ้อนกับวิดีโอมันก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับผมเราสามารถที่จะปรับได้ว่าจะให้มันอยู่ตรงกลางซ้ายขวาหรือด้านบนก็ได้นะครับผม โดยมีเครื่องมือนะครับที่เป็น center เนี่ยครับเอาไว้ช่วยงานนะครับ เราสามารถที่จะคลิก นะครับจิ้มไปก่อน จากนั้นมาคลิกคำว่าที่ center นะครับ มันก็จะ ให้มาอยู่ตรงกลางให้ พอเราสร้างเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมใช้เป็นคำภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ จะได้เห็น ง่ายๆขึ้น ผมใช้คำว่า hello ดีกว่านะครับ พอเราใช้คลิกคำว่า hello เสร็จเนี่ยนะครับผมเราสามารถที่จะ เปลี่ยนฟอนต์ตัวหนังสือจากด้านบนได้นะครับผมเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ เราชอบแบบไหน ก็สามารถที่จะ เลือกใช้ได้นะครับอย่างผมคิดว่าอันนี้น่าจะโอเค น่าจะสวยดีนะครับสำหรับผม เพราะว่ามันเป็นเพลงค่อนข้างเร็วนะครับ คราวนี้นะครับพอเราได้ ฟอนต์ตัวหนังสือมา เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะปรับขนาดมันได้นะครับ โดยขนาดนี้สามารถที่จะปรับตรงนี้นะครับผม โดยที่จะเลื่อนก็ได้หรือจะพิมพ์ลงไปก็ได้เช่นเดียวกัน เอาไว้ตรงกลางเหมือนเดิมครับ คราวนี้นะครับมันจะมีแท็บเมนูด้านข้างนะครับ เราสามารถที่จะปรับมันได้นะครับ ตัวนี้มันอาจจะยังไม่ปรากฏชัดเจน เราใช้เมาส์นะครับไปขยายมันออกมาหน่อย เราก็จะเห็น ข้อ property ของมันนะครับ ว่าคุณสมบัติของมันที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ อย่างตัวแรกนะครับผมที่เราจะทำเลยก็คือ เป็นสีนะครับ สีด้านในเรานี่นะครับ โดยค่าที่มันให้มาเป็นสีขาว เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ผมอาจจะใช้เป็นสีเหลืองๆส้มๆหน่อยนะครับ ผมชอบ เป็นโทนสีประมาณนี้นะครับ โอเคผมได้ละ ผมได้เสร็จแล้วนะครับ ผมอยากให้มันมีนะครับกรอบนะครับผมก็คือ stroke นะครับ stroke เนี่ย มันจะมีทั้งสองแบบก็คือ inner stroke และก็ outer stroke นะครับ inner stroke ก็คือว่า เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย เรากดที่ add นะครับผมถ้าเกิดเราใส่เป็นสี ขาว นะครับ inner stroke จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะยังเห็นไม่ชัดเจน ถ้า เราขยายตรงนี้นะครับ ตรงไซส์เนี่ย เห็นไหมครับ มันจะเข้าข้างในนะครับ inner stroke ก็คือเป็นเส้นนะครับ ขอบที่เข้าข้างใน ถ้าเกิดเราไม่เอาเราก็ติ๊กตรงนี้ นะครับ ตรง inner ออก แล้วเราก็ไปเลือกอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือ outer stroke นะครับ คลิกที่ add นะครับ แล้วก็ ไปเลือกสีได้ เราสามารถที่จะปรับขนาดของมันได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเราไม่ชอบเราก็ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ประมาณ 1 นะครับผม โอเค แล้วก็จากนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะปิดไปได้เลยนะครับผม เมื่อปิดไปแล้วเนี่ยเรา เวลาที่จะเอาพวกคลิปพวกนี้หรือว่าตัวหนังสือเนี่ยมาใส่บนคลิปนะครับ เราสามารถที่จะ กด นะครับ เราสามารถที่จะลากมันมาวางไว้บน คลิปได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ตำแหน่งของมันก็จะอยู่บริเวณเดียวกับ ที่ เห็นบนหน้าจอเมื่อสักครู่นี้นะครับ ความยาวของคลิปเราสามารถที่จะย่อขยายมันได้นะครับผม แต่ว่า ในคลิปวิดีโอที่เราเห็นเนี่ย เราอาจจะว่ารู้สึกว่า เอ๊ะ มันยังไม่โอเคใช่ไหมครับผม วิธีการนะครับ เราสามารถที่จะ ดับเบิลคลิกนะครับที่ แท็บของ ตัวหนังสือเนี่ย ให้ ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิกนะครับ มันก็จะปรากฏหน้าจอเมื่อกี้ขึ้นมา เราสามารถที่จะแก้ไขมันได้นะครับผม เมื่อกี้ผมไม่ได้ใส่เงานะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นสีดำอยู่ เราลองมาดูว่าถ้าเกิดเราใส่เงาเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ดูมีมิติขึ้นมาไหมนะครับ อย่างตัวเงาตัวนี้นะครับ เราใส่เงาเพิ่มขึ้นมานะครับ ผมใส่เงาเพิ่มขึ้นมาหน่อย โอเคนะครับ ลองปรับดูว่าเงาผมจะเป็นประมาณนี้ จะโอเคไหม ก็ผมปรับประมาณนี้นะครับ ขนาดมันจะใหญ่เกิน โอเคนะครับ แล้วก็ไซส์นะครับ ผมอยากให้มันใหญ่ขึ้น ผมก็ปรับขนาดได้ โอเคครับ แล้วก็ปรับตำแหน่งมันได้นะครับ พอเราคลิกนะครับผม มันก็จะปรากฏนะครับ ตามช่วงของแท็บที่มีนะครับ ยิ่งถ้าเกิดแท็บมันมีแค่นี้นะครับ เราก็จะไม่เห็นบริเวณส่วนอื่น นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการสร้าง ตัวหนังสือนะครับผม แบบนี้นะฮะ คราวนี้ว่าถ้าเกิดว่าเรานะครับ อยากจะเอาไปใส่บริเวณอื่น หรือว่าสร้างข้อความอื่นแบบเป็นซับไตเติลนะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยการที่จะไปที่ ตัวนี้นะครับ new แล้วก็ legacy title เนี่ย หรือว่าสร้างอันใหม่ขึ้นมา หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับผมที่ง่ายๆก็คือ เราสามารถที่จะกด alternate นะครับ บนแป้นพิมพ์นะครับ ก็คือ alt นะครับ alternate ค้างไว้ แล้วลากไปด้านข้างครับ มันจะทำการ Copy นะครับ Copy ตัวแท็บตัวนี้นะครับ แท็บตัวหนังสือให้ จากนั้นเราก็สามารถที่จะ ดับเบิลคลิกนะครับ แก้ไขข้อความได้เลยนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนตัวข้อความนะครับ เราก็ไปจิ้มที่ตัว T ด้านบนนะครับ แล้วก็มาคลิกที่บริเวณนี้ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ โอเค ตัวหนังสือมันใหญ่ไปนะครับ เราก็ทำการย่อมันลงนะครับ แล้วก็ผมก็ปรับตำแหน่งหน่อยละกัน โอเคนะครับ ผมลองปรับตำแหน่งหน่อย อันนี้มันก็ยังดูใหญ่เกินไปก็เดี๋ยวลองให้มันเล็กลง โอเคนะครับ ได้ละ พอได้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ทำการปิดไปเลยครับผม พอปิดไปเสร็จเนี่ย เราก็จะเห็นว่าตัวนี้มันขึ้นมาใช่ไหมครับ คราวนี้เราสามารถเลื่อนตัวแท็บของตัวหนังสือเนี่ยไปไว้ในตำแหน่งที่เราอยากให้มันปรากฏก็ได้นะครับผม อย่างกรณีนี้นะครับ ผมเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ เราลองเล่นดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค เราก็ได้ตัวหนังสือขึ้นมานะครับผม เราสามารถที่จะใช้ตัวหนังสือภาษาไทยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทำการกด alternate นะครับ ค้างไว้แล้วก็กดลากไปด้านข้างนะครับผม อันนี้ เอา ดับเบิลคลิกต่อนะครับผม ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากได้ฟอนต์ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ โดยการจิ้มแล้วก็กด delete ไปครับ จากนั้นก็พิมพ์ลงไปใหม่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ผมพิมพ์ทับไปเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยลงไปว่า นี่คือ ห้องนอนของผม คราวนี้ฟอนต์มันอ่านยากนะครับ ผมก็จะหาฟอนต์ตัวใหม่ที่มันดูอ่านง่ายขึ้นนะครับ อย่างตัวนี้ น่าจะอ่านง่ายขึ้น แล้วก็ขอเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีได้เช่นเดียวกันนะครับ ใครอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนสีได้นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นสีส้มๆกว่านี้นะครับ หรือจะเป็นฟ้าดี ถ้าเป็นฟ้าเป็นไงบ้าง มันก็ยังเข้มนะครับ เดี๋ยวผมใส่เป็นสี เข้มๆหน่อย แต่ผมใช้ ปรับตัว stroke นะครับ ให้มันใหญ่ขึ้น ตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ พอเราปรับตัว stroke ให้มันใหญ่ขึ้น มันก็จะทำให้เราเห็นข้อความชัดเจนมากขึ้นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ คือผมอาจจะย้ายตำแหน่งเนี่ยมาไว้ตรงกลาง ก็ กดไปที่ Center นะครับ มันก็มาละ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม มันก็จะมาอยู่บนคลิปวิดีโอเราเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตัวถัดมา ถ้าเกิดผมอยากได้ตัวนี้ด้วย ผมก็ลากมานะครับผม ลากมาแล้วก็ทำการ ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนข้อความนะครับ นี่คือ ห้อง เดี๋ยวคือสระว่ายน้ำของผม โอเค แล้วก็ให้มันอยู่ตรงกลาง ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ใครอยากจะเอาเป็นข้อความยาวๆก็ได้นะครับ หรือว่าจะสั้นๆก็ได้ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา เริ่มเล่นอีกครั้งหนึ่งดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอเคนะครับผม ก็จะเป็นการใส่ title คร่าวๆนะครับว่า title พวกนี้เราสามารถที่จะพิมพ์แล้วก็ใส่บนคลิปวิดีโอได้นะครับผม โดยที่เราสามารถที่จะสลับตำแหน่งของตัวหนังสือได้นะครับ ไม่ว่าจะย้ายนะครับ หรือว่าจะให้มันอยู่ตรง ซ้อนกันก็ได้นะครับ อยู่พร้อมๆกัน 2 อันก็ได้ เช่นตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้มาซ้อนกันนะครับ แต่ว่าตัวหนังสืออาจจะซ้อนทับกัน แล้วก็ทำการปรับตำแหน่งเอา อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากได้สมมตินะ ย่อตัวหนังสือลงมาหน่อย อย่างนี้นะครับผมถ้าเกิดมันมีตัวหนังสือ2ฟอนต์ใกล้ ต่างกันนะครับ เราก็ ทำการ เดี๋ยวนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็ทำการเอามาอยู่ใกล้ในซ้อนกันได้เหมือนกับพวก โปรแกรม Adobe Illustrator หรือ Photoshop นะครับ ที่เป็นเหมือน layer นะครับ สามารถเอามาซ้อนทับกันได้ ก็ นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนข้อความหน่อยแล้วกัน ให้มันเป็นชื่อผมนะฮะ ต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ผมสลับ layer ผิด ผมต้องให้ ตัวนี้อยู่ข้างบน ตัวนี้นะครับ โอเค แล้วผมก็เปลี่ยนชื่อเป็น Harry นะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถเอาไปใส่เป็นชื่อคนนะครับ สมมติว่าเราทำสารคดีนะครับ หรือว่า จะแนะนำว่าคนนี้เขาคือใครนะครับ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ชื่อนะครับลงไปได้เลยนะครับผม ทวนอีกครั้งนะครับผมสำหรับการใช้งาน title นะครับผมหรือว่าตัวหนังสือเนี่ย วิธีการก็คือ1นะครับ อย่างง่ายสุดเลยก็คือเราหาตำแหน่งที่เราต้องการใส่ตัวหนังสือก่อนว่าเราอยากใส่ ตัวหนังสือบริเวณคลิปไหนนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ สมมติว่าจะใส่ตัวนี้ ให้เราที่เอาเส้นเนี่ย เส้นสีฟ้านี่มาจิ้มที่บริเวณคลิปบริเวณ ในวินาทีนั้นนะครับ จากนั้นไปที่ new นะครับ new แล้วก็เลือกไปที่ legacy title นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการพิมพ์ข้อความนะครับผม แล้วก็พิมพ์ข้อความนะครับ เจอ กันคลิป หน้า นะครับ ก็ พอเราได้ข้อความมาเราก็สามารถที่จะ ปรับตัวหนังสือตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติมันขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยมแสดงว่ามันฟอนต์ตัวนั้นมันไม่รองรับภาษาไทย เราก็พยายามหาที่ฟอนต์ตัวที่มันรองรับภาษาไทยนะครับผม ส่วนใครจะเปลี่ยนสีนะครับ ก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนได้ตรง fill นะครับ เปลี่ยนเป็นสีมาเปลี่ยนที่ตรง fill แล้วก็ stroke นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะใส่เป็น สีอะไรนะครับ ก็เพิ่มขนาดที่ไซส์นะครับ ส่วนสี โอเคนะครับ แล้วก็ส่วน shadow นะครับ ถ้าเกิดอยากจะใส่เงาก็ติ๊กที่เงา แล้วก็ มาดูว่าถ้าเกิดเราจะใส่แล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนไซส์ของหนังสือก็สามารถที่จะปรับได้ นะครับผม ตำแหน่งเราใช้ตัว center ในการปรับ จากนั้นเมื่อเสร็จแล้วก็ทำการปิดไปเลยนะครับผม แล้วก็มันจะมาอยู่ในตรง source file นะครับผม เราแค่ลากมันมา วางในตำแหน่งที่เราต้องการ ส่วนว่าระยะเวลาในการปรากฏคลิปเนี่ยหรือปรากฏตัวหนังสือจะนานเท่าไหร่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราเป็นคนกำหนดนะครับ พอ ถ้าเกิดเราอยากให้มันสั้นๆ เราก็ทำการย่อลง นะครับผม สำหรับการ ใส่ตัวหนังสือในคลิปวิดีโอก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ